สวัสดีครับผมมาลอง PRE AMP นะครับของ AUDIO RESEARCH นะครับผมเป็นรุ่นโมเดล LS3 นะฮะตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ สภาพกริบเลยนะครับ สวยนะฮะไม่มีตำหนิเลยนะครับผม นี่นะครับให้ดูภายในด้วยนะครับนี่นะฮะตัวนี้ไม่ใช่หลอดนะครับตัวนี้นะฮะ เพราะว่าแอมที่ใช้เป็น Pipti Audio ครับรุ่น Nova นะฮะนี่นะครับ อันนี้ครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ นี่นะฮะ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะลำโพงที่ใช้ลองเป็น ACG Monitor LCD คู่นี้ครับ
暴雪落天际，
นี่นะฮะ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์
令人更初期。
Facebook นะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิด9โมงครึ่งปิด5โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะฮะนี่นะฮะเสียงดีมากนะฮะ
自古红颜多哭泣，叶落西
เดี๋ยวมาดูลูกเล่นของ AUDIO RESEARCH นะฮะ นี่ครับ
英雄花间
อันนี้ก็จะเป็น volume เนาะลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ
何惧人
อันนี้ balance ซ้ายขวานะครับ
惜？
เนี่ยนะฮะ
谁知明日事
ใช้งานได้ปกตินะฮะ อันนี้เป็น mono กับสเตอร์เราก็ใช้สเตอร์อยู่แล้วเนาะอันนี้เป็น selector นะครับผมเนี่ยนะฮะตอนนี้ต่อช่อง CD นะฮะเนี่ยนะฮะ
与君情，何日再
อันนี้ก็ mute เสียงนะครับ
追？
เนี่ยฮะใช้งานได้ปกติอันนี้มอนิเตอร์นะครับเราไม่ใช้แล้วก็ใช้ซอสเนาะนี้เปิดปิดเครื่องนะครับ
君不去，天下皆足
นี่นะฮะ
矣。
สภาพสวยเลยเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะฮะ
英雄花间语，
นี่นะครับ
何惧
ด้านหลังก็กริบเลยครับ
人惜？
นี่นะฮะ
谁知明
Made in USA นะครับผมตัวนี้นะฮะ
日太上。
นี่นะครับกริบเลย นี่นะฮะ โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากๆครับผมขอบคุณครับ